สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยว นายลองไม่มีอะไรครับ วันนี้จะพามาเก็บมะนาวตาเฮติครับ เอาไปทำน้ำยาล้างจานนะครับ เพราะมันมีเยอะนะครับ มันไม่ได้กินเลยครับ มะนาวตาเฮตินะครับไร้เมล็ดนะครับ ลูกใหญ่มากครับนี่ครับ สุกคาต้นเลย ร่วงเต็มพื้นเลยครับเนี่ย นี่เรา มาเก็บไปทำน้ำยาล้างจานนะครับนี่ครับ เนี่ยสุกคาต้นก็มีครับ เน่าแล้วก็มีเนี่ยเหลืองไปเลย เก็บไปทำน้ำยาล้างจานแล้วครับ ต้นนี้ปลูกไว้หลายปีแล้วครับ 7-8 ปีแล้วมั้งเนี่ยอยู่ได้นานครับตาเฮติปลูกในวงบ่อครับเนี่ย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับรดน้ำอย่างเดียวครับ มะนาวตาเฮตินี่รากจะแข็งแรงครับทนอยู่ในวงบ่อได้หลายปีกว่าพันธุ์อื่นเลยนะครับ จากการสังเกตดูนะครับ ร่วงเต็มพื้นเลยครับนะครับ นี่ นะครับ นี่ก็สุกแล้วครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเราเก็บไปทำน้ำยาล้างจานนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เยอะไหมครับ นี่ครับ มองแต่นี่เป็นพุ่มเลยครับ หลายปีนะครับมะนาวตาเฮติครับ ไร้เมล็ดนะครับ อันนี้ได้พันธุ์มาจากของสายใจไทยนะครับ ตั้งแต่ หลายปีแล้ว จะไม่ใช่10 ปีแล้วนะครับ พันธุ์ซื้อมาจากสายใจไทยนะครับ สมัยที่สายใจไทยทำสวนนะครับ มาดูครับเราเก็บได้ครับนี่ โอ้เยอะเหมือนกันครับนี่ครับ มะนาวตาเฮตินี่ไม่ เอาไปใส่ลาบใส่ อะไรนะ ใส่ลาบใส่พวก ส้มตำไม่อร่อยนะครับ เพราะมันจะไม่ค่อยหอมนะครับ แต่ว่าส่วนมากก็จะไปใส่ ใน ทำเป็นน้ำ น้ำผึ้งใส่น้ำผึ้งมะนาวหรือว่าใส่กับน้ำอ้อยนะครับ จะอร่อยนะครับ ทีนี้ผมจะไปทำน้ำยาล้างจานนะครับนี่ครับเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับวิธีทำน้ำยาล้างจานจากมะนาวเองนะครับ ครับเยอะเลยครับ ลูกใหญ่มากเลยครับเมล็ดไม่มีนะครับ น้ำเยอะนะครับ แล้วก็ทนนะครับ ทนต่อโรคแคงเกอร์นะครับมะนาวสายพันธุ์นี้นะครับ ทนต่อโรคแคงเกอร์แล้วก็รากแข็งแรงครับ อย่างนี้นะครับ ถุง ครับผม คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ พามาเก็บมะนาวตาเฮติ มาดูมะนาวครับ ไร้เมล็ดครับ แค่นี้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ